โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำอะไรกันดีฮะฮะบูม เอา เอา <laughs> เอาแล้วนี่มีกี่ศพวะเนี่ย
ไอ้โบม
โอ้ยน่าสงสาร โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ก็
โอ้ยโอ้ย
อย่าอย่า อย่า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 มายุ่ง
อุกะอุกะกะอุกะกะ
ไอ้ยังจะตามมายิง อย่าเดี๋ยวกูกดออกตีเลยเดี๋ยวกูกดออกตีนะบูมอย่า
ไอ้โบมแม่ง
ไอ้ดูไอ้ดูสลบอยู่
เฮ้ยมีใส่เกงในใส่เกงใน เอา แล้วมันนอนทับกันอีก โคตรเลวเลย
หนังสติ๊กเป็นของอันตราย พี่บอยขอยิงให้สลบหน่อย
อย่าทำพี่ โบ
ขอยิงให้สลบหน่อย
ม
มันเล่นอะไรกันสองคน
ขอยิง
อย่า
โบ
ขอยิงให้สลบหน่อยพี่
ม
ขอยิงให้สลบเลย
บอยขอยิงให้สลบหน่อย
ปิดตู้บ้านเลยตู้บ้านเลย
เอาปิดประตูทับกูอีกไอ้เหี้ย
ปิดเหี้ยเลย
ตู้บ้านไอ้โบม
ตื่นตื่นแล้วเออ เอาอย่าอย่าอย่า
ต้นดิจิตอลยิง
อย่า
ยิงไอ้นู่นด้วยไอ้นู่นด้วยยิงไอ้เจมส์นู่นไอ้เจมส์
เออ
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายวะ
สู้อ่ะบูมสู้อ่ะ สู้อ่ะบูม
อะไรอะไร
บอยบอยบอยแล้วมันลุมมัน
อะไรอะไร
ยิงมันยิงมัน
เฮ้ย
โอ้ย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 
นี่นะมึงตาย ซ่าดินัก เออเอาเกิดเกิดเกิดทำไมเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเพิ่ง
เกิดเกิดกับทีม
ไอ้เหี้ย
เอา
แมปจะไม่ทันโหลดเลย
เออเกิดแล้วเกิดแล้วข้างนอกข้ามันเจมส์ข้ามัน
ไหนไหนไหนมันเกิดตรงไหนมันเกิดตรงไหนเกิดแล้ว
ไอ้เดี๋ยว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 
เกิดแล้ว เกิดแล้วนะ
เดี๋ยว
ไม้ปักหัวตาย อือ
เออเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วข้ามัน
เอาเกิดแล้วเกิดแล้วเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยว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 
อ่า พอละ เรามาดีกันนะบูมนะ
อ่า
ดีกัน
อ๋อคุณอยู่ไหนเนี่ย คุณหลีหลีมันดิ
เฮียโบมันดุดันจังวะ
ใส่คงใส่ของยัง
บอยไม่ขโมยชุดผมไม่
เฮ้ยบ้าละไม่ใช่ละกูไม่ได้ขโมยชุดมันแบบแบบลิ้นกูพันหมดแล้วไอ้เหี้ย
เอาเอาเอาชุดกูมา เอาชุดกูมา
ไอ้โบ ชุดชุดเป็นของกู
มัน
ชุดกูมา
ไอ้โบ ไอ้เหี้ยผมไม่วิ่งเร็วไอ้โบจะทำพี่ชุดพี่
เฮ้ยมึง
ไอ้โบ
ก็ยังไม่โดน
ไอ้ไอ้โบ
เอาชุดกูมา เสียบเสียบเสียบ
เตียบมันตะกูเตียบมันไอ้เหี้ย
เอ๊ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งแป๊บนึงขอเป็นพันแน่รูดรูด
ลุดลุด ไอ้บอยมึง
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งของกู
ขอกูไม่มีอะไรทำจะมันมาฆ่ากันเองเนี่ย
เฮ้ยตีศพทิ้งด้วย
โอเคตอนนี้มีกางเกงหนังใส่แล้วอ่าเท่เท่โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะออกเดินทางนี่เรา
อืม
เตรียมเสื้อผงเสื้อผ้าก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมครับเอ่อเสื้อผ้าให้ฮะ เสื้อผ้าหนัง
เออดีไอ้บูมปล้นกันไปเมื่อกี้
ปน รู้สึกว่า
บูมใจเย็นอุ้ยอุ้ย
อะไรกันอีกอะอะไรอีกแล้วพอพอพอไม่เอาไม่เอา
อุ้ยไอ้บูม
ยุติก่อนยุติตอนนี้ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะนี่อ่ะเก็บเก็บ
นิสัยไม่ดีไงบูม
เอา
ไม่ดอกไม่
โอ้ย
เอาทำไม
ดอกไม่ดอก
ยังนี่ก็จะแทงกันอย่างเดียวเลย โคตรมีความสามัคคีกันเลยตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่โอ้ยเหี้ยอย่างบัวขาว
ไหน
บัวขาว
ว้า
ไอ้บัวขาวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ใกล้เคียงใกล้เคียงไอ้บูมบูมกดนั่งนี่กดนั่งนั่ง นั่งนั่งอ่าขอตบเกียร์หน่อย
อืม
ตบเกียร์
ขอตบเกียร์
มันมีเรื่อง มันมีเรื่อง
อย่า อย่า
มีเรื่อง
โอ้ย โอ้ทะลุ
ดุจังวะ
โอเคพร้อมยังพร้อมแล้วนะ
ไปพร้อมแล้ว
พร้อม
ไป let's go อ่า
ลุย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาธนูมาก่อนเลยในเมื่อคุณบูมมีประสบการณ์ในการล่าที่ค่อนข้างที่จะสูงนะ
อืม
เราจะให้คุณบูมนำ
แย่เลยดีกว่า
ได้
ไป
ไปตามมา
บัวขาว <laughs> มันกระโดดออกไปกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอึ๊บอ๋อ
วิ่งเร็ววิ่งเร็วมาก
วิ่งเร็วเหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ up skill ขอ up วิ่งก่อนอ่าโอเค let's go ไปด้วย
ตามมาตามมา
เราจะไปตรงไหนกันฮะวันนี้
เข้าไปในกลางป่าเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มี บูม เนี่ยมีแมงปอด้วย
อย่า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 อืม
เอาล่าดิ ไปฆ่าก็ได้ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้
ฆ่าได้เหรอ
ค่ะอ่ะค่ะอ่ะสู้
ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้อยู่ฆ่าได้อยู่
เออเออ
เคเคเคได้อยู่ได้อยู่
เออดองดอง
หนังแค่หนังติ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนังติ๊กล่ามันก็ได้
เฮ้ยแมงปอมันดุจังวะ
ดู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 
โอ้โห
ไหนไปไหนแล้ววะ
เงี้ย
ตายละตายละ
ดวงไปอีกตัว
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัว
อะไรเสียงอะไรหึ่ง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 โอ้ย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 
บินวนพี่บินวนพี่อยู่นะ
มัน วิน
อ้าวเฮ้ยท่านท่านนั่งมาตีเราไม่ได้วะ
เฮ้ยมันตีเราไม่ได้ไหม
จริงเหรอ
เออเดี๋ยวหมอบหมอบ เอ้ยยุง
เออว่ะ
เป็นยุงบินวน ชื่อเกา
เออว่ะ
เออว่ะ
ชื่อเกาหลีนะมึงเสร็จกูแล้ว
เออเรียบร้อยเรียบร้อย
ตีตีโอ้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 
อ๋อ สูตรสูตรสูตรมีสูตรเย็ดเข้
สูตรเออเออมัน มันมันตีไม่โดนเลยวะ
เอ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
ฆ่าฆ่าไปแล้วหนึ่งฆ่าไปแล้วหนึ่ง
โอเค
ยุงบินวนเลย
กลายเป็นชื่อเกาหลีไปยุงบินวน โอเคล่าเนื้อล่าเนื้อ
ไป ลุย
โอเคครับมา let's go
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นจระเข้หรือเปล่าวะน่ะอ๋อไม่ใช่หูหู
ไหน
หมูหมูเฮ้ยหมูหมูหมู
หมู
เฮ้ยเนื้อเนื้อ
ฆ่าหมูฆ่า
อ่
เนื้อเนื้อ
หมูเนื้อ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 
าเนื้อเนื้อ
เนื้อเนื้อกูลามมาศูนย์กูโดดฟันหน้าเลย
รามาสุด เดี๋ยวโอ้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  ยิงยิงยิง
ตีกันเองทำไมวะ
ยิงยิงยิง
ยิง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 เอายิงโดนได้บอย
ยิงยิงยิง ยิงยิง ยิง
ยิงโดนกูทั้งนั้นเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาดองเอากระเด้ง
ยิงหมู
อ่า
กระเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ได้ยิงกูทำไม
อืม
เนื้อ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 
เอาตีกูอีก
<laughs> ปับปับปับเฮ้ยตรงนี้มีหมูติดลมหมูติดลม
ขาเอ้ยหมูติดลมเลยฟันฟันหมูเลย
หมูติดลม
เสร็จเสร็จเสร็จ
<laughs> ฟันหมู อืมกินหมูกินหมู กินหมู
นี่นี่นี่บัวขาวเลยเนี่ย
หมูเด้งหมูเด้ง <laughs> เออ
นี่บัวขาวเลย
ลมลมลม <laughs> สามัคคีคือพลัง
พัง
กระมังคือโคมจำไว้นะโยมโคมคือกระมังไป
โคคือไป
เฮ้ยตัวไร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 มาตัวไรมา
แปลว่าเฮียอะไรวะ
อ่า แปลว่าอะไร
นี่
ไอ้นี่อะไรอะไรอืมน็อกสลบสลบยิงยิงเด็กอืมตัวไหน
นี่ เรียบร้อย ยิงยิง แรป raptor นี่หว่า
ไหน raptor
raptor ตัวนึงมี raptor ตัวนึง
ไหนไหนมันโหดปะ
โหดโหดโหดอ้าวตายไปแล้ว
เอา ตายเหรอ
ไอ้แรป raptor สองตัวนั่นน่ะใช่ปะสองตัวหรือเปล่า
สองหรือหนึ่ง อุ้ย
สองตัวดิสองตัว
ไอ้นี่มันตัวของไอ้เดี๋ยวไอ้นี่มันตัวของบูมนี่ไอ้ตัว
กูอยาก
part ที่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้โหตัวตัวนี้สวยมาก ขาวแดงด้วย
เอ้ยยิงไอ้ตัวนี้จะตายแล้วเนี่ยเนี่ยไอ้สเตโกตัวใหญ่นี่จะตายแล้วเนี่ยยิงมันยิงมันยิงมัน
รู้ได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยว
เลือดเลือดมันอาบตัวแล้วเลือดมันอาบตัวแล้ว
โอเคโอเคมันมีระบบนี้ด้วยเหรอ
ยิงมันยิงมันยิงมันมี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 ถ้าเลือดอาบตัวมันใกล้ตายแล้วลุมยิงหัวมันลุมยิงหัวมัน
อือ อ๋อโอเค ได้ได้ได้
เดี๋ยวก็นอนละ
เอ้านอนเลยเฮีย
เอา
กูนอนเลย
เอาคนตาย อือ
Report fucking noob
report fucking noob โห
นอนเลย
ทำไมตรงนี้มันเป็นตายหลายตัวจังเลยเนี่ยอันนี้ก็ตายอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ อุ้ยพัง
ไอเตียตัวอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
หมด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 
มดมดมดมีมดเฮ้ยมดมีมดด้วย
ยิงยิงตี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 
ตีเอ้ยตีเอาตีมากระเด้งมาใส่กูอีก
เคเคเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยมีมดด้วยเหรอ
อืม มีมีมีแต่ให้เนื้อดีนะ
โอ้ เนื้อดีอ่ะอุ้ยตกใจ
อ่ะ มันลุมยิงศพ raptor อยู่
เฮ้ยนี่มดไอ้มดกินศพนี่มาโอ้โห
อุ้ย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 
มดบ้าเลยเป็นสัตว์กินเนื้อ
ชิบหายแล้ว
ไหนไหนไหนอุ้ย
สองตัวสองตัวสองตัวไดโนเสาร์พิษทางพี่บอยวิ่งไปหลังพี่บอยแล้ว
เดี๋ยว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  ได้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  อืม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 กระเด้งอุ้ยเจ็บเจ็บอย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าพ่นพิษอย่าพ่นพิษอย่างนั้นอย่า กูมีกูมีธนู กูมีธนูกูมีธนู
อ้าว
โอ้ย
ตีมันตีมันติดบั๊กแล้ว
อ๋ออ๋อติดติดเขาแล้วหมูคุเขาหมูคุเขา หมูเด้ง
โอ้โหท่าตายโคตรเซ็กซี่เลย
ลมรุมรุม เรื่องหมาหมูเนี่ยไว้ใจเรา
ไอ้ใครมีหินบ้างขอหินหน่อย
ได้ได้
raptor raptor raptor
ไหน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  อยากเห็นอยากเห็น
นี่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 วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาตามผม
ได้ได้ได้ มันจับยากป่ะโอ้โหแล้วโอ้โหวิ่งไวโอ้โหมันวิ่งไวมาก
เฮ้ยเหี้ยด้านหลังกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
เฮ้ยลุมลุม ลุมโอ้โหโอ้โห บอยบอยสู้ไว้เอากระสุนกูหมดไอ้จิบหายแล้วโอ้โหโอ้โหอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาบูมช่วยด้วย
แย่จัง ทำไมกูต้องตายตลอดเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสลบสลบเอาแล้วไข่เด้งกลับมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย raptor สลบ raptor สลบ raptor สลบ
ศพไข่เด้งมาวะเนี่ย
raptor สลบ เฮ้ย raptor สลบเสร็จเลยงี้เสร็จเสร็จ
โอ้โห
จับจับ
จับ
เอา
จับ
จับ
เอาใครแล้วใครยิงกู
ไอ้ กูเห็นมันก็เด้งตายต่อหน้ากูเลย โคตรฮา
กูเกิดอะไรกูตายอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ตายมันสลบไปเฉย
โอ้ยคุ้มเลยได
ต้องรอ
raptor เนี่ย
ต้องรอมันนานไหมเนี่ย
จะได้อยู่
จะได้อยู่ครับ งั้นเราจะ หาเก็บของเก็บของแถวนี้ก่อน
เก็บของเก็บของแล้วพอมันตื่นแล้วเราค่อยสคริปต์มาแล้วกัน
ได้ได้ เอา เวรกรรม สรุปคือ <laughs> สรุปคือผมไปแอบวิ่งเล่นกันมานะครับแล้วก็พอกลับมาตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะโดน ไดโนเสาร์ตัวอื่นกินไปแล้ว
แล้วดูไอ้บูม
<laughs> ไปเอาไข่มาเนี่ย <laughs> โอ้ย โอ้เอาแล้วได้ศพกูมายังไงเนี่ย โอ้
End of tomorrow
End of Tomorrow โห raptor อุตส่าห์จับได้ไปจับตัวเล็กนี้มาได้นะฮะแต่ว่า
ดูดู
อีกก็เอามันเล่นเลยสนุกเลยเนี่ย โอ้ยเซ็งมันดูลกๆไปหน่อยวะ
เฮ้ยพี่ดูดิเห็นเปล่าโคจรรอบพระอาทิตย์
ก็เลิกเล่นได้แล้วเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ย
โลกเราโคจรรอบพระอาทิตย์นะพี่
มึงเล่นอะไรกันวะ
อะไรพอแล้วไป ไป เจอเป้าหมาย
โยนเหยื่อให้มันบูมโยนเหยื่อให้มันนั่นน่ะโยนเหยื่อให้มันเลย
โยนเหยื่อ
ได้เลยได้เลยเฮ้ยกินเปล่า
กินเปล่าด้วยนะมีถามด้วย
อ้าว
เอานิ่ง
กินเปล่าวะ
นิ่งเอ้ยเดี๋ยวใจเย็น
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เออสู้วันเออนั่นแหละกัดกัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไอ้นี่
กัด กัด
งำ
อ๋ออ๋องำเฮ้ย
งำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมลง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 
แมงปอแมงปอเฮ้ยนอนนอนนอน นอน
อุกะอุกะ
นอน อุกะ
นอนนอนนอน
เฮ้ยแมลงตายตรงนี้เลยตัวมันเริ่มเลย
ไหนวะ
ไง เห็นป่ะ หน้าผมเนี่ย
ไหนวะ
เดี๋ยวสับเนื้อแมลงแล้วเนี่ย
ตัวมันเริ่มเลย
เออ
อุ้ยสับผิดโทษ อุ้ยไอ้เหี้ยขวางขวางไอ้โบ
อุ้ย เอาเอาไปต่อยกัน เฮ้ย
โอเค
นี่ขนาดในป่านะเนี่ยถ้าออกไปป่าใหญ่กว่านี้นิดไม่ใช่โดนทีเล็กกัดตายเหรอ ไดโนเสาร์ชื่ออะไร ชื่อไดโนเสาร์ไม่โคตรเลวเลย
เนื้อเสา
โอ้ยเราจะมาผจญภัยในโลกป่าใหญ่กันในที่ตอนนี้เรากำลัง วิ่งขึ้นเขา
เฮ้ย
นะครับ
ในศพมีของอะในศพมีของ
มีของด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้ามีมอนข้างหน้ามีนี่
เออ
ข้างหน้ามีนี่
เออว่ะเอามาใส่กัน
อืมยิงก่อนได้เปรียบอย่าพึ่ง ไปกัดมันดิเออ
เอาแล้วมากัดกูเนี่ยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เกมยิงโว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงเอายิงตัวเอง <laughs> ยิงพวกตัวเองทำไมเนี่ยกู
เดี๋ยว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 ใส่ชุดอยู่
อืมโอ้โหโอ้โห ใส่ชุดอยู่ มันไส้เต่าเต่าติดว่าไงเพื่อน เต่าติด
เราติดอะมากูชอบเลย
เต่าติดกระจัดการ <laughs> ยิง เออ ยิง
ชอบเลยครับของติดติดเนี่ย
ติดติดฉันลูกธนูกูฝังหน้า
เอ้ยไม่ตายทีวะ
บูบูมาดูนี่
แป๊บแป๊บแป๊บ
ลูกธนูฝังตรงหน้า โคตรอนาถโอ๊ย
เจมส์โดนเต่าต่อแล้วเจมส์
เออ เออติด มันอะไรจะมันอะไรจะตายมันอะไรจะตาย มือเต่ากระเด้งอืม
เฮ้ยอย่าเพิ่งนี่แม่งมันมันลาก body ได้บอกว่าเหี้ยเต่าไม่ได้
เอาไม่ได้ดิ ตรงไหนที่ทีเล็กชอบอยู่ครับคุณบูมครับ
บริเวณริมแม่น้ำครับ
ริมแม่น้ำอ่ะ
ริมแม่น้ำแต่เป็นแม่น้ำนะไม่ใช่ริมทะเลนะ
อ๋อ
เป็นริมแม่น้ำริมแม่น้ำที่มีป่าขนาบสองข้าง
อืม
จะเป็นแหล่งเกิดพวกทีเล็กกับสไปโนซอรัส
อืม
ชอบของใหญ่
อันนี้
หางน้ำหางน้ำ
สไปโนซอรัสนี่หน้าตาเป็นไงฮะ
เอ่อจะเป็นตัวที่ว่ามีปากฟันแหลมๆแล้วก็ นั่งยาวๆหน่อย
อืม
แล้วก็มีเป็นเหมือนครีบด้านหลัง ใครเคยดูจูราสสิกพาร์คภาคสองที่มันกินโทรศัพท์อ่ะ
อ๋อ กินโทรศัพท์
คุณป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าหน้าเรามีแม่น้ำเนี่ย
เออ
ไหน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 
เออเออพึ่ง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 
ไหนไหน
ด้านขวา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 วิ่ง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 เลยวิ่งเลยวิ่งเลยไม่เห็นดิ
นั่ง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 
โอเคได้ได้
นี่ไงเจอแล้ว
เอออย่างนี้แหละ
ไหนไหนไหน
นี่แหละนี่แหละเจอแน่นอน <laughs> เจอแน่นอนอย่างเงี้ย
เจอแน่นอนเลย โอ้โห
ไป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 
กูรูไดโนเสาร์เรา
ข้างหน้าข้างหน้านั่นก็ขวิดกันอยู่เลย
นั่นไงเจอเลยทีเล็ก <laughs> นู่นกำลังกัดกันอยู่
ไหนวะ ไหนวะ
ไม่ใช่ทีเล็ก
เออช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอโน่ไอโน่ พึ่งพึ่งพึ่ง
เฮ้ย โอ้ยไอ
เฮ้ย raptor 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 raptor
โอ้ raptor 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 ต่อยต่อยต่อยมันต่อยมันต่อยต่อยจับจับต่อยจับ
เดี๋ยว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 เดี๋ย
เอ้ยเดี๋ยวมีมด เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ว
อย่าอย่ากัด
ตายตายเสียงนี้กูว่าตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห
เรายืนดู
บูม
เดี๋ยวกูเพิ่ง
ห่าง
บูมสู้มัน
ตื่นกูเพิ่งตื่นกูเพิ่งตื่น
บูมสู้มัน ไอ้แล้วนี่มดมดมาอย่างไงเนี่ย
กูเพิ่งตื่นกูเพิ่งตื่น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกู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 อย่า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 โอ้
ๆเฮ้ย
โอ้โอ้
เย็ด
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 แล้วทำไมพื้นสั่นๆวะ
นั่นเด็โอ้ย raptor อือ
อืม
เกือบจะจับได้อยู่แล้ว โอ้ยนั่นใช่ไหมไอ้สไปโนเลยนั่นน่ะ
ไม่ใช่
หางมีหนามไหม น่าจะเป็นไรโน่มากกว่า
ไม่ใช่ ไรโน่ไรโน่
เฮ้ยข้างหน้านู้นน่ะมันจะมีตัวที่มันมีใบโพอ่ะคล้ายๆใบพัดอยู่ข้างหลังอ่ะ
ใช่เหรอ
ไหน
นั่นน่ะข้างหน้าน่ะตรงแม่น้ำอ่ะเฮ้ยนั่นมันคาโน่
นี่มันไรโน่นี่มันไรโน่นี่มันคาโน่
เฮ้ยไอ้นั่นน่ะสไปโนโนไอ้ตัวมีหนามโนบูม
ใช่ไหม
เออเออด้วยใช่ใช่กลางน้ำมันสไปโดซอรัส
อยากเห็นนะอยากเห็น
ไปไปไปเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดู
มัน มันเป็นสัตว์กินเนื้อเหรอหรือว่าสัตว์กินพืชเหรอครับ
สัตว์กินพืชครับกินพืชกินพืช
แต่มันดุร้ายใช่ไหม
อืมใช่แล้วกินพืช บางทีมันก็เป็นมังสวิรัติ
ไม่มันมันชอบกินปลา
เออแต่พอออก
ปลา
มันกินปลาอยู่
พอมันออกเกมมันชอบกินเนื้อไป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 ดูไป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 ดู
ไหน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 
ตามมาตามมาตาม
ได้ได้ได้กำลังตามอยู่ครับ
เห็นมันกำลังกินปลาอยู่เลยเห็นป่ะ
ไหนไหน
เออรักธรรมชาติดีเนี่ยไหนไหนไหนบ้าง
กินปลาเหรอใช่เหรอ
อืม
กินปลาและกินเต่าวะเนี่ย กูเห็นไหม
ทำไมแถวนี้มันลบราค่าฟันกันมันเนี่ยอยู่พื้นหลัง
<laughs>
<laughs> อะไรกันนักกันหนาเนี่ย
มันกินมันกินเต่าไหมฮะ
<laughs>
อืม
แล้วมันจะกินเราไหมครับ
ไม่น่ากินนะ
ไม่น่ากินแล้ว
มันเป็นมังสวิรัติอะครับ
มันชอบมันชอบกินสัตว์น้ำอ่ะ
และและและเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แรปเตอร์วิ่งอยู่สองตัว ไหนบอกไม่กินวะ โอ้โหวิ่งไววิ่งวิ่งไวด้วย
โอ้โห ไปแล้ว
โอ้โหโอ้โห
ตามใครวะ
ควบควบโอ้โห
มันตามโอ้ ไปแล้ว
ขาโดมาอยู่
ไปแล้วค่ะ ไอ้บุมไอ้บุม ตายหาหมดแล้ว
ตายห่าหมดแล้ว
ไปแล้ว
โอเคฮะเนื่องด้วยความซนของเรานะครับเราก็ไป ล่าท้าไดโนเสาร์กันนั้นแล้วก็โดนเหล่าไดโนเสาร์แดกนะฮะจนกลับมา <laughs> แล้วทำไมต้องเอาตูดเข้ามาโดนหน้า ไม่ได้ทำอะไร โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัดจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ต้องอ่าขอบคุณคุณบูมนะครับ OpzTV นะฮะที่มาเล่นกับเราในคลิปนี้นะครับแล้วก็คุณบอยนะฮะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมจนจบนะครับอ่า
ครับ
โอ๊ย
เอาทะเลาะกันทำไม โอเคผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า จุ๊บหากคุณผู้ชมชอบคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยการกดปุ่มสีแดงกันด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามาติดตามกันใน Facebook ด้วยล่ะขอบคุณนะครับ